อันนี้ก็คือหน้ากระจังจะทึบๆแบบนี้ แล้วก็ไฟเนี่ย อันนี้จะเป็นไฟแบบรูปตัว C แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีแบบไฟนี่ทอดยาวไปเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับก็ไฟหน้านี่ อันนี้ก็แอบดูคล้ายๆแบรนด์ฝั่งอเมริกันอยู่เหมือนกันนะสำหรับไฟหน้าแบบนี้นะ ก็ถ้าชอบบึกบึนน่าจะถูกใจอยู่นะครับ มาลองดูด้านข้างบ้างนะ อ่า ด้านข้างของคันนี้นะครับ ด้านข้างอันนี้ก็คือตัวถังจะเป็นแบบนี้ คือเขาเป็นกระบะ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็น Unibody หรือว่า Monocoque ก็คือแบบว่าแพลตฟอร์มพื้นฐานจะแบบสไตล์รถเก๋งหรือว่าถ้ารถกระบะที่จำหน่ายอยู่นะตอนนี้ก็อย่างเช่น Riddara อาร์ ดี ซิก ก็คือจะใช้แพลตฟอร์มนี้ หรือแพลตฟอร์มสไตล์นี้แบบว่า ก็วางบนพื้นฐานแบบรถเก๋งนะ ก็ด้านข้างนี่ดูบึกบึนอยู่เหมือนกันนะครับ